อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาการป้องกันการทุจริตสำหรับหัวข้อในวันนี้ผลประโยชน์ทับซ้อน จากที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วจากสัปดาห์ที่แล้ว วันนี้เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเข้าใจให้มากขึ้น ผลประโยชน์ทับซ้อน จากที่คุณครูได้สอนแล้วว่าผลประโยชน์ทับทับซ้อน จะเกิดจากสาเหตุสองสาเหตุสองบทบาทด้วยกัน ก็คือผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม และก็มันจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้าไปอยู่ด้วย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนักอาหัว ผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่พิจารณารับนักเรียนเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนของตนเอง ผลประโยชน์ส่วนตนก็คือผู้อำนวยการคนนั้นรับเงินจากผู้ปกครองเพื่อแลกเปลี่ยนการเข้าเรียนของนักเรียนเห็นไหมคะ มีหน้าที่แล้วก็มีผลประโยชน์เข้ามาด้วย เราเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะ วิธีการป้องกันก็คือผู้อำนวยการคนนั้นจะต้องหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ทับซ้อน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองกัน คุณครูสั่งให้นักเรียนไปซื้อของสำหรับทำงานประดิษฐ์ในวิชาของตนเอง โดยของชิ้นนั้นหาซื้อได้ที่ร้านค้าของตนเองเท่านั้นบทบาทที่หนึ่งก็คือสั่งตามหน้าที่ของคุณครูใช่ไหมคะ บทบาทที่สองก็คือต้องการหารายได้เข้าร้านของตัวเอง ผลประโยชน์ทับซ้อนก็คือคุณครูจะได้รับผลประโยชน์จากการสั่งให้นักเรียนซื้อของที่ร้านค้าของตนเอง วิธีการป้องกันก็คือคุณครูต้องไม่บังคับให้นักเรียนไปซื้อร้านใดร้านหนึ่งเป็นการเฉพาะนักเรียนสามารถไปซื้อร้านไหนก็ได้ที่ตนเองพอใจกันใช่ไหมคะ บทเรียนวันนี้ไม่เยอะใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปทำใบงานได้เลย คุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ วันนี้ส่วนในใบงานนี้คุณครูให้นักเรียนยกตัวอย่างเพิ่มมานะคะ ผู้อำนวยการในโรงเรียนมีหน้าที่พิจารณารับนักเรียนเข้าศึกษาต่อ อันนี้คือหน้าที่ของผู้อำนวยการใช่ไหมคะ ผลประโยชน์ส่วนตนก็คือผู้อำนวยการคนนั้น รับเงินจากผู้ปกครองเพื่อแลกเปลี่ยนการเข้าเรียนของนักเรียน นักเรียนจะมีวิธีการป้องกันยังไงอ่ะเขียนความคิดเห็นของนักเรียนมาได้เลย ในส่วนที่สองครูในโรงเรียนอ่าทำตามหน้าที่เหมือนที่คุณครูได้ยกตัวอย่าง ซึ่งนักเรียนสามารถไปเขียนได้หรือไปคิดใหม่ได้อ่าที่คุณครูยกตัวอย่างก็คือ คุณครูให้ไปหาซื้อ เพื่อทำงานประดิษฐ์ของวิชาตนเองอ่าผลประโยชน์ส่วนตนก็คือไปหาซื้อเฉพาะร้านของคุณครูเท่านั้นแนวทางการป้องกันนักเรียนบอกได้เลยเขียนได้เลยว่าจะป้องกันมีวิธีการป้องกันยังไงเหมือนที่คุณครูของคุณครูบอกว่า นักเรียนสามารถคุณครูไม่สามารถที่จะบังคับนักเรียน ให้ไปซื้อร้านใดร้านหนึ่งเป็นการเฉพาะ นักเรียนสามารถที่จะไปซื้อร้านใดก็ได้ที่ตนพอใจใช่ไหมคะอ่าคุณครูต้องหลีกเลี่ยง ผลที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ทับซ้อน บทเรียนวันนี้จบแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ เจอกันในคาบหน้า ขอบคุณค่ะ